ดีครับ วันนี้มาทำคลิปสอนเรื่องการใช้แอป Ling นะครับ เพื่ออ่านค่าพิกัดและ กำหนดค่า x y นะครับ เพื่อการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ และช่วงท้ายเดี๋ยวจะมีเสริมสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่อำนวยความสะดวกให้เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชัน Ling ในส่วนที่เรียกว่าโปรเจกต์นะครับในการรวบรวมข้อมูลเกษตรกรในเขตพื้นที่ของท่านนะครับทำให้การติดตามการขึ้นทะเบียนเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอันนี้ผมซูมไปบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะฮะ <laughs> เป็นเป็นที่จำลองนะครับไม่ใช่เหตุการณ์จริงสำหรับเกษตรกรหรือท่านใดที่ช่วยเกษตรกรอยู่เพื่อการขึ้นทะเบียนนะครับอยากจะ วาดแปลงและส่งไปให้ เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน Ling เนี่ยครับได้ ปุ่มต่างๆก็มีอยู่หลายปุ่มนะฮะปุ่มนี้เอาไว้ locate เอาไว้หาตำแหน่งตัวเองนะครับแต่เราต้องเปิด จี พี เอส ของเครื่องก่อนถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บมันก็จะซูมไปบริเวณที่เราอยู่เลย ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพนะครับก็เลยต้องจำลองนะฮะไม่สามารถใช้ปุ่มนี้ได้เดี๋ยวมันจะลากผมกลับมาที่กรุงเทพนะครับสมมติว่านี่เป็นแปลงเกษตรของท่านที่ท่านท่านต้องการขึ้นทะเบียนนะครับท่านก็สามารถ เอาตัวเลงนี้เข้าไปมุมที่แล้วกดบวกเนี่ยครับ นะครับแล้วก็ ถ้าต้องซูมเยอะหน่อยนะฮะ แล้วแต่ให้เห็นขอบเขตที่ชัดนะครับ แล้วก็ลากไปลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับเข้ามุมนะฮะ ความแม่นยำมันก็จะไม่เท่ากับโฉนดนะครับเพราะโฉนดเขาใช้การรังวัดซึ่งมีความแม่นยำสูงแต่สำหรับการขึ้นทะเบียนอย่างนี้ก็พอได้แล้วนะฮะเห็นว่ามันบอกขนาดสิบเก้าไร่นะครับแล้วเห็นการขึ้นทะเบียนเนี่ยเขาอยากให้เราปักตำแหน่ง x y ของแปลงด้วยฉะนั้นถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาจะเอาตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยฮะเป็นค่า x y นะครับแต่ถ้าท่านอยากจะปักไว้กลางแปลงท่านก็เลื่อนตัวเล็งมาแล้วกดปุ่มนี้ฮะ x y มันจะขึ้นให้เห็นเลยเนี่ยครับ แค่นี้ท่านก็สามารถบันทึกได้ละ เห็นไหมมันจะมีค่า x y ขึ้นพร้อมขนาดแล้วก็ต้องเขียนชื่อก็ได้ว่าเป็นที่ของใครนายสมพร บางยา ลาอันนี้ผมผมสมมุติขึ้นนะฮะ ไม่ไม่ไม่น่าจะไม่ไม่ใช่เป็นคนจริงคนจังอะไร สามารถแนบเลขโฉนดได้ใส่โฉนดหรือจะแนบรูปก็ได้ใส่รายละเอียดหรือเพิ่มรูปก็ได้ นะครับทีนี้กรณีรูปเนี่ยถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าเราทำการเกษตรจริงเนี่ยผมแอป Ling ก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ช่วยในเรื่องการใส่รูปนะครับรูปของเราเนี่ยเป็นรูปแบบมีพิกัดนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอ่อลองกลับไปหน้าแรกอีกที นะฮะสมมติว่าเราอยากพิสูจน์ว่าที่ของเราเนี่ยเอ่อปลูก พืชจริงๆนะครับเราต้องการแนบพิกัดพร้อมถ่ายรูปเข้าไปเพื่อ ย้ำอีกทีว่าเราเป็นเกษตรกรจริงจะมีฟังก์ชันที่เป็นรูปกล้องตรงนี้ฮะ แล้วถ้าเราคลิกขึ้นมานะครับ นี่แหละครับมันจะมี พิกัดให้เห็นตรงนี้เลยนะครับพร้อมกับ ความแม่นยำของของรูปนะครับผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับเราลองไปวาด รูปแปลงของเราดูนะครับสมมติว่าเป็นที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ย้อนอีกทีนะฮะสมมติว่าเราวาดแปลงที่จะขึ้นทะเบียนคือแปลงนี้ นะครับแล้วก็วาดเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ ผมไปอย่างเร็วๆนะฮะก็อาจจะขนาดไม่ ไม่ไม่ได้ซูมอินอะไรมากเนี่ยฮะ พอท่านกดรูปเนี่ยเห็นรูปแปลงใช่ไหมฮะขนาดเจ็ดไร่กว่าเนี่ยถ้ากดกล้องในจังหวะนี้ปุ๊บเนี่ย รูปแปลงของท่านก็ขึ้นด้วยเห็นไหมฮะเจ็ดไร่สามงานเจ็ดสิบสามตารางวา ก็บอกว่าเป็นของนายสมพร บางยาลา อันนี้ผมสมมติชื่อมาเลยนะฮะ เนี่ยครับ รายละเอียดแปลงขึ้นทะเบียนอะไรก็ว่ากันไปฮะ ขึ้นทะเบียน เนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมีพิกัดขึ้นเลย นะฮะเจ้าหน้าที่ที่ได้ข้อมูลไปเนี่ยก็ก็จะได้เห็นข้อมูลครบทั้งชื่อและการวันที่วันเวลาที่ถ่ายนะฮะเราผมลองถ่ายดูนะครับ เดี๋ยวหามุมสวยๆกัน ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เนี่ยฮะเราก็ได้รูปมาเลยเห็นไหมครับมันก็จะเซฟเข้าไว้เก็บไว้ในกล้องของเราเนี่ยฮะ จะได้ รูปแนบเข้าไปนะครับ ส่วนบางกรณี เออผมลืมกด x y ไปก็กด x y เข้าไปด้วยนะครับในบางกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐขอข้อมูลของ x y ของมุมที่ทุกมุม เออบางท่านก็จะไปกดเป็นครั้งๆแบบนี้ฮะแล้วก็จดในกระดาษนะครับ จดครบทั้งสี่มุม ซึ่งจริงๆแอปเราเนี่ย มีฟังก์ชันที่อ่านค่ามุมได้ทั้งสี่ค่าอัตโนมัติเลยนะฮะไม่ต้องลำบากไปกด x y ของมุมทั้งสามทั้งสี่มุมนะฮะมาที่ตรงนี้ฮะวาดจากพิกัดเนี่ยฮะ นะฮะวาดแปลงจากพิกัด ในกรณีที่ท่านวาดแล้วในในกรณีนี้ฮะเขาจะเอาแปลงที่ท่านวาดแล้วเนี่ยมาใส่พิกัดให้เลยเห็นไหมฮะ ครบทั้งสี่มุมเลยเรียงกันไปเลยนะฮะท่านสามารถ Copy และส่งไลน์ไปให้เจ้าหน้าที่รัฐได้ไม่ต้องไปจิ้ม x y ของแต่ละมุมเสียเวลา นะครับก็อำนวยความสะดวก เข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ นะครับท่านก็เซฟได้เลยนะครับ เซฟชื่อ นาง สม ศรี นะครับ บางยาลา นะฮะก็เซฟได้ นะครับ ก็จะเซฟ ย้อนกลับไปดูอีกทีนะฮะที่เราเซฟไว้นะครับแปลงนะครับ เมื่อกี้ผมของ นายสมหมายบางยาลาที่ผมเซฟไว้นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ มันจะมีแก้ไขแปลง ถ้าท่านอยากจะปรับปรับภาพใหม่หรือกลับมาอ่านค่ามุมก็ได้เนี่ยฮะ มันก็อยู่ตรงนี้ ที่ของนายสมหมายเออสมเอ่อ สมพรเนี่ยมีห้ามุมก็จะมีค่าห้ามุมเลยตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับถ้าท่านไม่ทำอะไรท่านก็กดเซฟไปนะครับ ข้อมูลก็จะได้ทั้ง x y ต่างๆท่านสามารถแชร์ข้อมูลนี้นะฮะไปให้เจ้าหน้าที่รัฐได้นะครับ นะฮะ ก็กดแชร์ไปนะครับแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะฮะที่ที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐก็จะได้ข้อมูลของท่าน ติดกลับไป ในแอปของเขาเลยนะครับเขาก็จะได้ Data ตรงนี้ไปนะครับก็ทำให้การส่งต่อข้อมูลพิกัดรูปร่างแปลง Information ข้อมูลต่างๆไปถึงเจ้าเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อช่วยในอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนได้ สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยบทบาทก็คืออยากจะได้ ข้อมูลจากประชาชนที่ส่งมารวบรวมไว้ให้เป็นระบบระเบียบท่านสามารถใช้ฟังก์ชันโปรเจกต์ได้ เนี่ยฮะ ครับเมื่อท่านมีโปรเจกต์แล้วนี่เป็น ตัวอย่างสมมตินะฮะฐานข้อมูลเกษตรกรนะครับท่านสามารถสร้างงานว่าต้องทำเรื่องอะไรบ้างนะครับและรวบรวมแปลงของเกษตรกรได้นะครับ เนี่ยฮะท่านสามารถเพิ่มแปลงที่เกษตรกรเขาส่งมาให้เราเนี่ยในหน้านี้ได้นะครับสามารถเนี่ยฮะผมเพิ่มสอง สองรายเนี่ยฮะที่เพิ่งส่งมานะฮะผมก็เพิ่มเข้าไปในแปลง เพิ่มแปลงสำเร็จแล้วเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยฮะผมก็ซูมเนี่ยฮะรายชื่อแปลงต่างๆที่ผมรวบรวมไว้เนี่ยฮะ ก็เป็นสองรายใหม่เมื่อกี้ผมก็สามารถซูมอินเข้าไปดูได้ข้อมูลที่เกษตรกรส่งมาให้เราเนี่ยก็ตรงกันเลยฮะเนี่ยฮะเราก็จะเห็นข้อมูลนะครับ ก็ ข้อมูลของเกษตรกรก็จะรวบรวมอยู่ในโปรเจกต์เดียวทำให้ท่านสามารถติดตาม แปลงต่างๆการขึ้นทะเบียนอำนวยความสะดวกให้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 เกษตรกรได้อีกระดับหนึ่งในตอนนี้โปรเจกต์เราอนุญาตให้เพิ่มได้ยี่สิบแปลงก่อนนะครับอยากให้ท่านทดลองใช้จนคล่องก่อนแล้วท่านใดที่อยากจะเพิ่มเป็นหลักสิบหลักร้อยก็ต้องแจ้งเราอีกที นะครับนะครับ นะ สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยพอพอเราได้ข้อมูลจากเกษตรกรรวบรวมมาแล้วเนี่ยท่านยังสามารถใช้ข้อมูลอื่นๆในองค์กรของท่านนะฮะเช่นข้อมูล GIS ต่างๆเจ้าหน้าที่รัฐส่วนใหญ่ก็ก็คุ้นเคยกับคำว่า GIS อยู่แล้ว GIS อยู่แล้วนะถ้าท่านมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่ที่หน่วยงานเขาแชร์กันเนี่ยท่านเอามาสามารถเอาสามารถมาเป็น background ของของของการรวบรวมข้อมูลเกษตรกรได้นะฮะเช่นท่านกดอย่างกรณีนี้มันอยู่ที่การอันนี้นะฮะท่านถ้าท่านมีข้อมูลแปลงของของการ ข้อมูลที่เป็นลักษณะ แบบนี้ฮะ เนี่ย มันก็จะมาอำนวยความสะดวกให้ท่านเห็นเป็นรูปร่างเป็นแปลงเสริมเข้าไปได้นะครับอันนี้ต้องต้องติดต่อหน่วยงานเองนะฮะว่าข้อมูลเหล่านี้ได้มาอย่างไงอันนี้อันนี้เราได้ความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ที่ทำงานร่วมกับเรานะครับก็คงไม่สามารถเผยแพร่ได้นะฮะแต่ทำให้เห็นภาพนะครับว่าท่านสามารถเอาข้อมูลมาเสริมการลงทะเบียนได้นะครับทำให้ความถูกต้องแม่นยำความยุติธรรมก็จะเกิดขึ้นนะครับสามารถตอบเกษตรกรได้เกษตรกรเองก็ต้องยอมรับข้อมูลว่ายังไงก็ต้องว่ากันตามตามนั้นนะฮะ ครับหวังว่าแอปพลิเคชันนี้จะมีบทบาทช่วยในเรื่องการ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรมากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ